เพราะตอนนี้เพื่อนผมที่เป็นที่คนทำคลิปนะครับกำลังต่อสู้กับ <laughs> มอนอยู่นะครับ ซึ่งเขามีผู้ติดตามประมาณ โอ้หลายคนอยู่นะ ประมาณหกร้อยคนได้ โอ้โอ้โอ้ โทษทีนะครับเครื่องผมมันกากหน่อย เครื่องผมมันกากเครื่องผมมันกาก เครื่องผมนะเครื่องของผมนะเครื่องเครื่องไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน เครื่องผมมันกาก เอ๊ะ หืม เอ็งเอาจริงเปล่าเอาอยากให้ตัวเอาจริงใช่ไหม เอ็งอยากให้ตัวเอาจริงใช่ไหมถ้าตัวไม่แหลกตัว ตัวไม่แพ้แน่นอนถ้าตัวไม่แหลก มานี่ดิ ขอใส่คืนดิขอใส่คืนดิขอใส่ดิ มานี่ดิขอใส่กลับดิ มาใส่ทำไม นี่ เอาไปกินเลย ทำมาทำกลับครับทำมาทำกลับไม่ยอมนะครับไม่ยอม โอเคมันตายแล้ว โอ้มัน เอาเป็นว่าประมาณ นี่ละกัน